สำหรับผมนะครับเด็กคนหนึ่งที่โตที่บุรีรัมย์นะครับ เรียนม.4 เขาเสนอให้ถ้าใครไม่อยากไปเป็นทหาร คุณต้องสมัครรอดอนะ แต่ผมไปเจอค่าใช้จ่ายในการเรียนรอดอเยอะมาก
อ๋อ
แม้แต่ค่าที่จะต้องผ่านค่าที่จะต้องสมัคร แม้จะค่าชุด แม้ว่าจะค่ายัดให้กับคนที่จะต้องไปเป็นคนคัดสรร เพราะฉะนั้นนะครับในบ้านผมนะที่อำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
มันจะมีกลุ่มลูกคนรวยคนหนึ่งที่ตัวอ้วนตุ๊ตะอะไรพวกนี้ผ่านเป็นรอดอกันหมดเลย ส่วนผมนี่
ค่ะ
ทั้งที่ไม่ควรวิ่งไม่ผ่านแน่นอนผู้จวงก็ยัดมาใช่ไหมครับ
ค่ะ เออ
อ๋อเมื่อก่อนแข็งแรงนะฮะคือมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันมีค่าใช้จ่ายกันตั้งแต่ระดับนั้น
ค่ะ
ผมไม่มีค่าซื้อชุดรอดอ
อืม
ผมไม่มีค่า ยัดเข้าไป แล้วผมก็ไปเจอเพื่อนที่น้ำหนัก100 กิโลที่ผ่านในการวิ่งผ่านใน